那那个麻勒的的，下次我也不知道不知道在。
那个是什么อ๋อถ้ำบ่ถ้ำบ่พี่น้อง以前有人住吗อ๋อเป็นถ้ำพี่น้องโอ้เย็นจ่อยๆเลยพี่น้องก็เย็นคักเอามาในนี่ยังเย็นเลยพี่น้องโอ้ยอย่างสวยเลยนี่อ๋อ那个以前有人住吗？哥哥没有
他介绍那个原住民的
อ๋อ
这个部落的这些东西，
อ๋อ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 
然后这是之前这边这这个都是这边水果这些的
อืม
产品。
家。
ชาวเขาอืมพี่น้องอ๋อถ้ำลอดมาทางนี้อืมอ๋อสอดมาสะพานแดงตัวนี้อ๋อว้าวสะพานแขวนพี่น้องบักใหญ่หนึ่งอืมสะพานแขวนอันนี้ไว้ให้สำหรับคนเดินพี่น้องอ๋อคุณทำอันนึงนะอันนี้ไว้อันนี้รถมาไม่ได้นะพี่น้องไว้สำหรับคนเดินนี่อันนั้นสะพานอันนั้นสะพานแขวนเอาไว้สำหรับรถพี่น้องนะไว้รถวิ่งสีชมพูมีคนหาปลาพี่น้องข้างล่างหาปลาได้ด้วยนะอ๋อ这个是什么？这个是一样吗？
那是以前那边以前还有一个桥，
อ๋อ好อ๋อ
这个桥一百一十年前建的。
อ๋ออันนี้สะพานที่ประเทศญี่ปุ่น
它约两两公尺啊。
การญี่ปุ่นมาสร้างไว้พี่น้องมันพังหมดแล้วมันเหลือแค่นี้นี่พี่น้องนี่อ๋อนี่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 เป็นถ้ำอยู่ข้างในนี่พี่น้องนี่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 
它这个是让人
อีเจียวเลี้ยวหลินพี่น้อง
有一个
นี่ถ้ำพี่น้องถ้ำถ้ำที่ทหารญี่ปุ่นมาสร้างไว้นี่พี่น้องนี่อ๋อสุดยอดเลย
在后面。
就是。
这个是一样那个日本人用做吗？
这个是，这是介绍那个原住民的，
那个是
这是水果，拉拉山的水蜜桃
对，原住民的。
啊，
为什么这么有名？然后跟你讲什么时候开花，然后什么时候嫁接剪枝。然后顺便水蜜桃跟镜头。拉拉山的水蜜桃有
水蜜桃。嗯，
绒毛。
这就是
这个就是什么？
做酒的，
哦，
蒸馏的。
嗯
对，气泡酒，水水蜜桃气泡酒。
嗯，水蜜桃，气泡酒。
我们不画画比较有名的，可能会改版。
不知道，可能
对啊。至少是
这个是真的东西，对不对？
对，
อ๋อ
小米，
小米。
小米
哦，那是小米，
อ๋อ
没有开啊。
啊，
ข้าว ข้าวของชาวเขาพี่น้อง
第二你过来。
ทางที่คนญี่ปุ่นมาทำไว้เนี่ยถ้ำพี่น้อง ทะลุมานี่ทะลุมานี่พี่น้อง
对啊，
ทะลุมานี่
这是包容铁线椅子啊。
นี่ นี่ทะลุไปนู่นพี่น้อง
那这是哪一个？